สวัสดีครับวันนี้เลิกงานแล้วนะครับ ขอไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีข่าวบิ๊กไบค์นะครับ ZX-10R นะครับที่มีรถเก๋ง หน้าคันสีแดงตัดหน้านะครับกลับรถในทางห้ามกลับนะครับที่เป็นทางกำลังจะขึ้นสะพานนะครับ แล้วก็ทำให้รถ ZX-10R ที่ขับตามมาด้วยความเร็วนะครับ ผมไม่รู้ความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดูจากรอยบุบก็คงแรงเหมือนกันครับ บุบไปลึกแล้วก็ล้อบางคนหน้านี่แตกออกมาเลยนะครับตามที่เป็นข่าวแล้วก็ ทำให้ น้องผู้ชายที่ขับรถ ZX-10R มานะครับ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ จริงผมเห็นข่าวนี้ผมก็จะรู้สึกแบบสลดใจครับคือสงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับแล้วก็ สงสารตัวเขาด้วยครับที่ว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาส กลับมาไหว้พ่อแม่หรือกลับมาแบบ พูดคุยกับพ่อแม่หรือแฟนนะครับ คนที่เป็นแฟนก็น่าสงสารนะครับ ดังนั้นนะครับ คือบิ๊กไบค์เนี่ยส่วนใหญ่เสียชีวิตเรื่องรถตัดหน้าเยอะครับ ทำไม รถตัดหน้าไม่ต้องสงสัยคือทุกวันเนี่ยครับคนเราขับรถก็คือ ไม่ค่อยจะดูรถกันหรอกครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าบางคันก็กลับรถไม่ดูบ้าง แต่บางคันก็ดูบ้างแต่ทีเนี้ยปัญหามันคืออะไร หนึ่งครับ บางทีเราขับเร็วมากครับ บางคันขับ150 170อย่างเงี้ยครับ คือคนที่ขับความเร็วพวกประมาณเนี้ย แป๊บนึงนะครับ คนที่ขับความเร็วประมาณ150 170อย่างเงี้ย เวลา ไปยาก ขับมา150 170 180 200มั่งเงี้ยลองนึกดูดิครับว่า1วิไปได้กี่เมตรครับ2วิไปได้กี่เมตรครับที่ความเร็วนี้ ซึ่งอาจจะไปได้ถึงเป็น100 เมตรเลยทีเดียวนะครับภายในเวลา1วิ2วิอย่างเงี้ย ก็ไม่แปลกใจนะครับว่า มันก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไม รถตัดหน้าเขาดูรถไม่ทันนะครับเพราะว่า ผมใช้สมาธิขับค่อนข้างสูงนะครับวันนี้ อย่างสมมุติว่าคนที่กำลังจะกลับรถนะครับ พูดให้ฟังว่า เป็นป้าแก่ๆครับ เขาไม่รู้จักหรอกครับบิ๊กไบค์เป็นไงบิ๊กไบค์เร็วแค่ไหน เขาก็รู้แต่รถเก๋งเขาขับอยู่ 60-70 ความเร็ว แค่นั้นอาจ ขึ้นขับความเร็วหลัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้าแก่ๆก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไวแล้วนะ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้าอาจจะยังไม่รู้สึกว่าบิ๊กไบค์อ่ะเวลาเปิดวาร์ปมันเร็วแค่ไหน หรือเวลาซิ่งมันเร็วแค่ไหน นั่นนะครับคือปัญหา ดังนั้น ป้าคนนี้อาจจะใช้เวลาในการกลับรถ4วิ 3-4 วิ ในการกลับรถเก๋ง ซึ่งป้าแกอาจจะเห็น มีมอเตอร์ไซค์ขับมาเป็นบิ๊กไบค์ ด้วยความเร็วสูง 160-170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แกอาจจะเห็นว่าอยู่ไกลมากเลยตัวเท่ามดเลยนะครับ ป้าแกก็เลยตัดสินใจกลับรถครับ ปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหมครับ ไม่ถึง3วิครับรถมาถึงตัวแล้วครับ ทำไงทีนี้ กลายเป็นว่าป้าแกไม่รู้จะทำไงครับแกก็ขับต่อครับไม่สนใจ บิ๊กไบค์ทำไงครับก็ไม่คิดว่าป้าแกจะออกมาแล้วมั้งครับ ก็ชนเข้าไปเต็มๆนะครับ เนี่ยครับ คือ เราขับรถจะเวลามีรถตัดหน้ากลับรถอะไรอย่างเงี้ย ตามยูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคิดก่อนเลยครับว่า รถเก๋งไม่รู้หรอกครับว่าเรามาเร็วขนาดไหน เหมือนคนจะข้ามถนนไงครับ เห็นรถอยู่ ไกลมากเลยมอเตอร์ไซค์แต่บิดมา200กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาวิ่งครับปรากฏว่าใช้เวลาวิ่งข้ามถนน5วิ แป๊บเดียวรถถึงตัวแล้วครับ ด้วยเพราะเหตุผลว่า ด้วยเพราะเหตุผลว่ามอเตอร์ไซค์เขาไม่รู้หรอกครับว่า คนจะวิ่งหรือไม่วิ่ง เขาอาจจะเห็นทำท่าทำทางว่า แต่ปรากฏว่าคนวิ่งออกมาครับเราวิ่งออกมาช้านั่นนะครับ คือ ปัญหาก็คือขับเร็วมันก็จะ ถ้าเราคิดจะขับเร็วก็ต้องคิดไปไว้เลยครับว่า ทำใจเรื่อง รถตัดหน้ารถชนอะไรอย่างเงี้ยครับโอกาสมันสูงครับ ว่าแต่ว่าข้างหน้าผมนี่โอ้โห สุดๆครับ เมฆ เห็นไหมครับ โคตรน่ากลัวเลยอะ ดำมืบเลยนะครับโซนรังสิตอีกแล้วนะครับวันนี้โอ้โหฟ้าแลบด้วยครับ ตายตายตาย ตายตายตาย ชีวิตผม มาอีกแล้ววันนี้ซวยครับ แล้วผมจะกล้าเข้าบ้านไหมเนี่ย โอ้โหฟ้าแลบด้วยครับ เอาไงดีตอนนี้ครับ ผมต้องรีบไปเส้นวิภาให้ทันนะครับ ดังนั้นซิ่งครับ ไม่รู้ว่าเมฆมาทางไหนนะครับ อ๋อคันซ้ายนี่โมวิสต้ายามาฮ่านะครับ ทุกคนเห็นเมฆฝนนี่ต่างกันพารีบไปนะครับ คันหลังนี่บิ๊กไบค์ตามผมมานะครับ ไปแล้วครับ ตัวใครตัวมันครับ เมฆมาแล้วเมฆดำมาแล้ว ต้องรีบซิ่งครับ เกลียดมากเลยนะครับสถานการณ์อย่างเงี้ย ข้างหน้าก็ติดอีกแน่เลยนะครับ โอ้โหที่เดิมเพิ่มเติมก็ติดออกซ้ายไม่ทันแล้วนะครับ มันมาแล้วครับ โอ้โหเราจะไปรูไหนเนี่ย เนียนดีครับรูนี้ เทวดาเปิดแฟลชเล่นกันแล้วนะครับข้างหน้า ผมนี่ ฟ้ามานี่ต้องรีบไปนะครับ ไม่สนใจใครแล้วนะครับตอนนี้ ด้วยความที่กลัวนะครับ ไปแล้วครับพี่วิน รีบไปเมฆดำมาแล้วครับผม พี่วินออกซ้ายผมอยู่ขวาแล้วกัน อ๋อติดแล้วครับเรียบร้อยครับ จนมุมครับ เมื่อเราจนมุมก็ไปซ้ายแล้วกัน ซ้ายก็เรียบร้อยไม่มีรูแล้วครับ มาแล้วเมฆฝนมาแล้วครับ ไปแล้วครับ ฮึบ ซิ่งนะครับซิ่ง รถเมล์นี่ก็ ไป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 เร็ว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  ต้องรีบไปนะครับวันนี้ ความกลัวของผมไม่เคยปราณีใครนะครับ ใครขับช้าก็ เดี๋ยวก็สอยกระจกเลยนะครับ ต้องรีบทำเวลาครับเพื่อ หลบเมฆพายุฝนนะครับ ไปแล้วครับ ข้างบนสบายดีไหมครับ โอ้ชมวิวกันใหญ่แล้วครับมาแล้วครับโอ้โหบรรยากาศครับเนี่ยครับ น่ากลัวสุดๆครับ มันย่านไหนกันเอ่ย ถ้าเป็นโซนนั้นน่าจะเป็นรังสิตนะครับ ผมนี่ทำใจไว้แล้วครับ ขอให้เข้าทางด่วนได้ก่อนนะครับ จุดหมายผมไม่ได้อยู่ที่รังสิตตอนนี้ครับ ขอมุดใต้ทางด่วนผมก็สบายใจแล้วครับ รถจะติดก็ช่างหัวมันนะครับ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับผม ไม่ใช่รถตัดหน้านะครับ จะเป็นเมฆสีดำๆนั่นแหละ มาแล้ววันนี้ทำเวลาได้ดีนะครับ แต่สำคัญครับผมบอกเลยครับเนี่ยอย่างเวลารถเขาจะกลับรถเนี่ยแต่เราดังเรากดมาแต่เนิ่นเขาก็จะได้ยินเขาก็จะไม่ออกนะครับ แต่ก็ช่วยชีวิตได้นะครับ ว่ากันเรื่องรถตัดหน้าแล้วก็ แต่มันช่วยคุณได้ครับผมในระดับหนึ่งเลยทีเดียว บางทีต่อให้เราเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามี ABS มีอะไรครบทุกอย่างก็จริงนะครับ แต่ปัญหาคือ ถ้าเราขับมาเร็วอย่างเงี้ย อะไรมันก็ช่วยเราไม่ได้นะครับคือชนก็คือชนอย่างเดียว แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้นะครับเมฆดำมันลอยมาทางนี้แล้วครับ ผมคงต้องรีบไปเพื่อต่อนะครับ โอ้โห เฮ้ยทำอะไรกันอยู่ ข้างหน้า เฮ้ย LINE MAN คืออะไรวะ ตามไปดูครับ เนี่ยครับ มันคืออะไรครับ LINE MAN ครับสีเขียวๆ อย่าบอกนะไลน์มีส่ง ข้าวแล้วนะครับ มันคืออะไรครับ LINE MAN เสื้อครับ LINE MAN ปึ๊บ ใช้วิธี โอ้โหจอด เชิญครับรีบไปครับรีบไปครับเมฆดำมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วครับเร็วให้ไวให้ไว โหโคตรดำเลยข้างบน อยู่บนหัวผมละ อ๋อ โคตรน่ากลัวเลยอะ ตอนนี้ก็ขับช้ากันเหลือเกินนะครับ เมฆดำปึ๊บ เฮ้ยกระบะเร็วหน่อยดีวะ ปิดบลูทูธก่อนนะครับ โหโคตรน่ากลัวว่ะ เชี่ยฟ้าแลบ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องมาแลบตรงนี้ด้วยวะ แล้วผมจะไปทางไหนวะเนี่ย โหย โหยเฮียนี่ขวางอีก โทษนะครับคำหยาบผมกลัวจริงๆครับตอนนี้ผมใช้คำหยาบ จะหลบใต้สะพานก่อนดีไหมเนี่ย หลบตรงนี้ก่อนนะครับ โคตรเสียวเลย รอรถไปกันนะครับ เอาไงผมจะไปดีไหมครับ ทุกคนคงงงนะครับสตันไปสักพักทำไมผมมาหลบตรงนี้ เมื่อกี้แม่งรับบนหัวเลยครับ แล้วใครจะไปสู้ล่ะครับ มันไปยังว่าเมฆ เอามดเอ็กครับ เอาไงดีวะ ทุกคนช่วยเชียร์ผมนะครับ ผมจะตรงไปต่อหรือผมจะยังไงดี โหเมฆโคตรน่ากลัวเลยอะ ถึงผมจะกลัวฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ ถ้าตำรวจเดินถือไปสั่งมาผมก็เพ่นครับ นะ เอาไงดี จริงจอดตรงนี้มันก็อันตรายนะเนี่ย เอาไงดีวะ ทุกคนคงงงครับผมหยุดอะไรตรงนี้ มองก็ไม่เห็นเมฆนะครับตอนนี้ว่ามันไปหรือยัง ไปเลยดีไหมครับ เอาไงดีวะ โหรถโคตรติดเลยอะ ทำไมมอไซค์ไม่กลัวฟ้าแลบกันเลยเหรอวะ ผมนี่โคตรกลัวเลย เอาไงดีวะ ไฟก็เขียว โอ้โหแลบเลยครับข้างบน หรือผมจะรอดีวะ ทุกคนต่างรอไฟแดงมีแต่ผมนะครับรอฟ้าไฟครับ รอเมฆมันวิ่งไปที่อื่นครับ ก็ไม่มีใครกลัวกันเลยนะครับ มีแต่ผมกลัวคนเดียวนะครับ เอาไงดีวะ ผมไม่มีทางเลือกนะครับ ไฟแดงแล้วนะครับ งั้น เพื่อความปลอดภัยนะครับ ปิดมือถือครับ จะไปยากอะไรครับปิดแม่งเลย เครื่องบินโหมดนั้นไม่สนใจนะครับ โหมดเครื่องบินไม่ไว้ใจครับ มีคนบอกโหมดเครื่องบินก็ตัดสัญญาณนะครับผมไม่ไว้ใจครับชั่วโมงนี้ จะตัดช่างหัวมันครับตัดไม่ตัดผมปิดเครื่องก่อนแล้วกัน ห่วย ถุงมือปัดไม่ได้อีก อึ๊บโอเค ปิดเครื่องอย่างน้อยสบายใจแล้วครับ โอ้โหมันแลบอีกแล้วนะครับ เอาไงดีแล้วครับทีนี้ อีกแค่เอื้อมนึงครับจะถึงใต้ทางด่วนวิภาแล้วนะครับ เกลียดมากครับหน้าฝน เกลียดเข้ากระดูกเลยครับ จริงๆมันตกอย่างเดียวก็พอนะครับ ไม่น่าจะต้องมาแลบอะไรโชว์เลยครับ เซ็งมากครับทั้งวันแม่งไม่ตก มาตกตอนเลิกงาน เป็นอย่างนี้ทุกทีครับ เอาเขียวแล้วเว้ยเอาไงดีวะ เอาไปกันก่อนเลย นี่นานๆผมจะให้คนแซงทีนึงนะไปกันก่อนเลยอ่ะ ข้างหลังโคตรน่ากลัวเลยเมฆอะดูดิ โหแม่งแบบ เอาไงดีวะ ลุยเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆละ ถ้าออกไปแล้วผมกลัวนี่ผมเครียดเลยนะ เอาไงดีวะ